ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
นพเก้าศิวกรลุยหนีมาศิวกรเรือให้ช่องนี้สวยครับสนุกการตวัดกลับมาเบงโคนี่เกี่ยวไหลคืนซัดไกลของอติคุณโอ้โหตรงตัวครับแล้วปัดโอ้เหมือนจะไม่พ้นครับวัฒนชัยนี่ครับ
วัฒนาชัยนี่มันยังแรงพอให้บอลข้ามคานนะครับ แต่ก็ทำดีมาตั้งแต่ศิวกรแล้วนะครับแล้วค่อยๆจ่ายจนมีพื้นที่ยิงนะครับ เมียงโคนี่ครับได้โอกาสจ่ายคืนไปที่หน้ากรอบครับอติคุณวิ่งเข้ามาโล่งๆครับได้ยิงช่องนี้เลยยังดีที่วัฒนชัยเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ
คุอิโตะ1-1ทาคุอิโตะไม่กลัวครับจี้เข้าหามนตรีเลยทาคุอิโตะตัดเข้าใน1 2แล้วเจอเตะอ้าวเสียฟรีคิกครับ
แตะหลบแล้วเป็นทางสนุกราเลยครับที่จังหวะนี้ขวางไว้มนตรีเนี่ยคนเดียว
เหมือนเป็นแฟชั่นไปแล้วครับนอนป้องกัน กันลูกเรียด เป็นทาคุปันมาโอ้โหยังอ่านถูกครับ เนี่ยครับ
คือยังดีที่เหลี่ยมนี้ของสรานนท์เนี่ยเหมือนจะโดนบังนะครับแต่ว่ายังไม่โดนบังครับ ผ่านกำแพงแล้วยังพุ่งปัดไว้ได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งเซฟ
ผ่าตัดเข้าในครับมนตรีสุดท้ายเลือกออกขวามา เล็งเล็งแล้วได้เปิดมาเลยโอ้โห ไม่บอลทำท่าเหมือนจะไม่ถึงนะครับแต่สุดท้ายนี่นะ
กลายเป็นได้ลุ้นเฉยเลยครับจังหวะเหลี่ยมนี้ เหมือนจะเอาอยู่แล้วเข้าศีรษะของ
เดียโก้หรือแลนดิส แทงขึ้นมาพลิกหนีสวยนะครับโรดิกินโยทาคู่ตามมาสุดท้ายก็กลายว่าต้องมาหยุดด้วยการฟาวล์ โหนี่ก็เป็นรวมกันตอนนี้เนี่ยก็ อีกครั้งที่9แล้วนะครับ นครปฐมได้ฟาวล์ไป2ที่ทำชิ่ง 1-2 ให้เอาอะไรครับนพเก้าให้มาสวยครับมีเวลาให้นาทีแต่งบอลแล้วเล็งนาทีลองเปิดเข้าไปให้ทาคุอิโตะมงโอ้โหก็ยังไปติดครับมงเน้นบังคับทิศทางนะครับแต่ว่ายังมีมนตรีนะครับ
มนตรีพรหมสวัสดิ์ครับเปิดมาแล้วกลายเป็นขึ้นเทคมนตรีเนี่ยไม่โดนครับ
คืนมาได้บอลของนครปฐมเอาละครับพื้นที่นี้ก็เชียงรายตัดฟาวล์อีกครับ คือเกมเปลี่ยนจากรับเป็นรุกมันก็เลย
บอกว่าอันตรายเหมือนกันนะครับแล้วมนตรีซึ่งมีใบเหลืองอยู่แล้วเนี่ย ไปผลักข้างหลังเลยครับใส่ทางเลสลี่
ทาคุอิโตะ อัดเอาแรงเขาว่าครับแล้วอีกทีหนึ่งเทค2เข้าซ้ายลองใส่มาปัดโอ้โหเรามองเพื่อนเลยครับ
แล้ววันนี้เซฟสำคัญนี่มาจากทาคุอิโตะเนี่ยที่ได้โอกาสยิง2ครั้งครับ แต่ว่าสรานนท์วันนี้ยังไม่ผ่านมือนี่เป็นเซฟที่ เกือบไปมากๆเลยครับ
อยู่ทาง 0-0 ในครึ่งหลังเดี๋ยวต้องดูว่าฝ่ายไหนจะเร่งก่อนนะครับ รูปเกมนี้อาจจะยังเหมือนเดิมอยู่เอาละครับ เดินเข้าห้องแต่งตัว ไปพักกันก่อนสัก15 นาทียัง 0-0 ครับ
แทนใครแล้วก็มีทางก้องนาทีชัยยังอยู่นะครับ ส่วนทางฝั่งของเชียงรายเนี่ยมี2คนนะครับก็คือคนแรกนี่รณยศ เดี๋ยวเรายืนยันจากกราฟิกกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนฝั่งของ นครปฐม3ครั้งที่เข้ากรอบ
อ้าวอุ้ยโอ้โหตรงนี้แล้วจิ้มอีกทีนึงสุดท้ายเข้ามือของวรชัยแล้วจะฟ้องแฮนด์บอลมองไม่ทันเนี่ยมี VAR ก็ไม่ต้องเถียงกันครับ
ครับเป็นจังหวะที่สกัดออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันตรงเนี้ยมือของอนุกรนี่ค่อนข้างเห็นได้ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้กลางเท่าไหร่ครับแต่น้ำหนักทิศทางที่มันทำให้ไปข้างหลังคือบอลอัดเข้ามา
แล้วตรงนี้
ดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่ก้องนาทีชัยมีโอกาสได้โอกาสยิง
แต่ก็ไม่มีตัวทุ่มที่ได้เปรียบเล่นเร็วได้ครับให้มาศิวกร พลิกดีเจอสไลด์โดยอาทิตย์เบิร์กครับ เอ้า ร่วงเลยครับ
จังหวะเข้าพรวดไปหน่อยครับอาทิตย์เบิก แล้วกวาดทั้งสองขาของศิวกร
จังหวะของนาทีเติมขึ้นมา นาทีให้นพเก้า นพเก้า หนีสองอีกแล้วครับแล้วยิงยัดเลยโอ้โห เทคนิคดีนะครับ จ่ายทางขวาไปให้กับก้องนทีชัย ก้องนทีชัยหาจังหวะเปิดบอลโอ้โหต้องทุบทิ้งครับสรานนท์ ขึ้นมาให้ทาคุอิโตะ ทาคุเปิดเสาไกลมงตรงนี้โอ้โห จังหวะได้มงนี่ดูเหมือนจะไม่มี
ก็เกือบเหมือนกันเลยครับนพเก้ากับการจะทำประตูแรกของตัวเองคือระยะมันห่างไปนิดนึงครับจาก
ระยะนี้ใส่ได้เลยนะครับ เราเลือกอัดมาติดกำแพงครับทางอภิสร ต่อมาตรงกลางรณยศยิงมาฉลับเอ้าหูเกือบจะเปลี่ยนทาง
ไทยที่ยังไม่ได้พุ่งไปเต็มตัวเลยครับมาเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งเกือบพลาดไปเลยครับลูกนี้ คือยิงแล้วบอลมันฉลับเลยครับพอมีฉลับวัฒนชัยซึ่งออกตัวพุ่งไปแล้ว ปลายขาของชินวัตรประจวบมอนนี่ข้างน้อยทั้งสองคนนะครับที่เปลี่ยนลงไป ก็เป็นโอกาสที่ได้รับในช่วงท้ายฤดูกาล
ได้ฟาวนะครับนครปฐม นะครับว่าฟาวได้ยังไง
เป็นเจนณรงค์นะครับที่ เข้าถึงบอลก่อนนะครับ
แต่เก็บได้เป็นอาทิตย์เบิร์กอาทิตย์เบิร์กจะพาหนีเตะเลยครับโอ้โหศิวกร โอ้โหเหลืองมากแล้วครับ
จังหวะนี้โดนเหลืองไปครับก็เป็นผู้เล่นที่ต้องตัดเกมอยู่แล้วนะครับศิวกร
ไปแทงเข้า ต้นขาเลยครับ
ครับแล้วหวดแบบถ้าจบแบบนี้ก็สมานฉันท์นะครับคนละ1คะแนนสถานการณ์ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรสำหรับทั้งสองทีม
บอลทุ่มไกลเข้าไปแล้วก็จบเกมครับ โอ้เสมอ 0-0
ก็เป็นการเสมอกันที่
ถึงตรงนี้นะถ้าเกิดชลบุรีไม่เก็บ3คะแนนกับประจวบเนี่ยยังไงเชียงรายเด็กการันตีรอดแน่นอน
ครับ
แล้วเผื่อนครปฐมนี้ก็สัปดาห์นี้อาจจะได้รู้เหมือนกันว่ารอด
ใช่
100% หรือ ยังนะครับ
Head to head ก็ดี
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ